สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในกลุ่มเหล็กนะ แล้วก็มี PPFC เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิมครับ นั่นก็คือ 2S เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month สำหรับ 2S เนี่ยเขานะครับเข้าตลาดมาก็ช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับของปี 2009 เมื่อเข้าตลาดมาแล้วเนี่ยราคาเนี่ยเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ6บาท60 สตางค์ครับ ช่วงเดือนสิงหาคมของปี 2021 ในภาพใหญ่เนี่ยผมยังคงมองว่าเขาเป็นขาขึ้นอยู่นะ ถึงแม้ว่าโซนปัจจุบันเนี่ยจะมีการย่อลงมาก็ตามนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการย่อตัวของเขานิดนึงครับ ว่าโซนปัจจุบันตรงนี้เนี่ยเขาเนี่ยลงมาเยอะไหมนะครับ จากไฮที่สูงที่สุดครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 57% นะ ในส่วนตัวนะครับผมยังมองว่าเขายังลงมาไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ2บาท86ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา2บาท86 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ อาจจะต้องขยาย time frame นะครับไปใน time frame week นิดนึงนะเพื่อที่จะดูจุดที่มีนัยสำคัญให้ชัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาตีเส้น Fibo เพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ Fibo แบบ retracement นะครับ แล้วก็จะใช้ high ของแท่งนี้เลยนะครับ ที่6บาท60 สตางค์ครับ ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับ แล้วก็ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ5บาท25ครับ ซึ่งเป็น low ก่อนหน้านะครับ5บาท25ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ช่วงที่เขาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับ ราคาเนี่ยของเขานะครับมาตามกรอบเส้นนัยยะหรือเปล่า ราคาครับช่วงที่เขาหลุดแถวๆเส้นนัยยะ ตรง5บาท25ลงมาตรงนี้นะครับ ก็ หลุด เส้นนัยยะลบ 38.2 แล้วก็หลุดเส้นนัยยะตรงลบ 61.8 ลงมานะครับ เกือบถึงเส้นลบ100นะ จากนั้นเขาเนี่ยกลับขึ้นไปเทสที่เส้นนัยยะลบ 61.8 ก่อน เมื่อผ่านเส้นนัยยะตรง ลบ 61.8 ตรงนี้นะครับ เขาก็หลุดลงมาที่เส้นนัยยะลบ100ครับ พอหลุดลงมาที่เส้นนัยยะลบ100ปั๊บเนี่ย ตรงนี้นะครับ เหมือนเขากลับไปเทสที่เส้นนัยยะลบ100อีกครั้งนะ ที่ราคา3บาท92นะครับ แต่ไม่ผ่าน พอไม่ผ่านทีนี้เขาก็ หลุดลงมาที่เส้นนัยยะลบ 138.2 นะครับ พอมาชนเสร็จปุ๊บมีอาการก่อนนะ มีอาการเลย แล้วก็หลุดลงมาที่เส้นนัยยะลบ 160.8 ครับ เนื่องจาก เส้นนัยยะนะครับ ตรงลบ 138.2 กับเส้นนัยยะลบ 161.8 ตรงนี้นะครับ ในกรอบนี้มีโอกาสทั้งลงและขึ้นนะ 90% นะครับ เขาลงมาเลยนะครับ ลงมาแตะที่เส้นนัยยะลบ 161.8 ที่ราคา3บาท8ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยราคานะครับมีการย่ำอยู่ที่เส้นระยะตรงนี้พักหนึ่ง แล้วก็แน่นอนครับสาย Fibo นะ มารอแถวๆนี้นะครับ ก็น่าจะได้ตรงนี้นะ1ช็อตนะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยกลับไป test ที่เส้นระยะลบ 138.2 อีกครั้งนะครับ ที่ราคา3บาท40 จากนั้นเนี่ยราคามีการย่ำก่อนนะ แต่เอาไม่อยู่ครับก็ลงมาเกาะเส้นระยะที่ลบ 161.8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เกาะลงมาจนถึงโซนปัจจุบันนี้เลย ราคาโซนปัจจุบันครับอยู่ที่2บาท86 สตางค์นะ ซึ่งอยู่ระหว่างเส้นระยะ ลบ 161.8 นะครับ ที่ราคา3บาท8กับ เส้นระยะลบ200นะครับ ที่ ราคา2บาท56 สตางค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา2บาท86 สตางค์ตรงนี้เนี่ยราคานี้ถูกแพงยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินแล้วก็ข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ สำหรับข้อมูลหลักทรัพย์ครับ บริษัท 2S Metal นะครับเขาทำอะไรนะ ลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปเหล็กรูปพรรณนะครับ แล้วก็จัดหาเหล็กรูปพรรณเพื่อจำหน่าย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินกันครับ สำหรับงบการเงินเนี่ยไตรมาส 2 ของปี 67 แล้วนะครับ สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 2,200 ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 248 ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้นะครับ ถือว่า ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ เนื่องจากไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะ แล้วถ้าเราดูก็จะเห็นได้ว่าหนี้สินของเขาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมมองบวกเลยสำหรับหนี้สินนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ปี 65 กับ 66 ตรงนี้นะครับ ผมยังมองว่าทรงตัวนะ รายได้รวมครับไตรมาส 2 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมตรงนี้นะครับ ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีครับสำหรับรายได้รวม กำไรสุทธิครับไตรมาส 2 ของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 84 ล้าน สำหรับกำไรสุทธิเนี่ย มีปี 64 นะครับที่ดูโดดเด่นนะครับ ปี 65 ตรงนี้ติดลบนะครับ แล้วก็ปี 66 เนี่ยของเขานะครับกลับมาได้นะ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้าน เมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ 2,000 ล้านเนี่ยผมยังมองว่าเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะ โดยมูลค่าของเขานะครับตีโดยประมาณอยู่ที่ 2,000 ล้าน แต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ 1,500 ล้าน ผมว่าราคายังถูกอยู่นะครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3บาท70 สตางค์ครับแต่เราซื้อตอนนี้ที่ประมาณ2บาท86นะ คืออยู่ในโซนถูกนะครับ3บาท70นะครับอยู่โซนไหนเนาะก็ อยู่เหนือเส้นระยะลบ 138.2 นะครับอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ3บาท70นะอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่ระหว่างเส้นระยะลบ100นะครับกับเส้นระยะลบ 138.2 นะครับอยู่ประมาณโซนนี้ ในส่วนของอัตราส่วนเงินปันผลเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะสำหรับ 2S นะครับเพราะว่า สำหรับเงินปันผลของเขาเนี่ยไม่มีปีไหนนะที่ต่ำกว่า 3% เลยนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับของเขานะจะจ่ายปันผลนะครับปีละ2ครั้งนะครับ แล้วก็บางปีเนี่ยมีการจ่ายปันผลในรูปแบบหุ้นนะ มีบ้างนะครับบางปีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับจะ จ่ายปันผลเนี่ยมาจากกำไรสุทธินะครับแล้วก็มีบ้างที่เขาเนี่ยจ่ายปันผลมาจากกำไรสุทธิบวกกับกำไรสะสมนะครับ มีบ้างนะครับสลับบางปีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะจ่ายปันผลมา จากกำไรสุทธินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นนะในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นเนี่ยของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 49% นะ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 20% ถ้าเราดูจากข้อมูลในสตรีมมิ่งเนี่ยผมมองว่า ถือว่ามีรายย่อยอยู่นะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าดูจากข้อมูลในสตรีมมิ่งนะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบุคคลนะอยู่ที่ประมาณ 24% จากกราฟครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะครับผมมองว่า ราคาโซนปัจจุบันนะเป็นราคาในโซนที่ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ถ้าเทียบกับในส่วนของจุดที่1เนี่ยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap ตรงนี้ที่ 1,500 ล้านนะครับเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ราคา 2,000 ล้านเนี่ยผมมองว่าเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับแล้วก็จุดที่2นะครับเรื่องของมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ3บาท70 สตางค์นะครับแต่ซื้อตอนนี้ที่2บาท86นะ ผมมองว่าเราซื้อได้ค่อนข้างที่จะถูกครับจุดที่2และเรื่องของหนี้สินตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถือว่า ค่อนข้างที่จะดูดี สำหรับ การสะสมนะครับผมมองว่าณโซนปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาถูกนะครับ แต่จุดที่ควรที่จะมารอเข้าเนี่ยน่าจะ ใช้เชิงเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนั่นก็คือจากเส้นนัยยะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะดูดีครับก็คือเส้นนัยยะลบ200นะครับที่ราคา2บาท56สตางค์ครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น แนวรับแรกนะครับแล้วก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับตรงนี้นะผม แนะนำครับสายสะสมนะมารอแถวๆนี้ครับที่เส้นระยะลบ200นะครับที่ราคา2บาท56และเช่นกันครับสำหรับสายเทคนิคครับจุดที่ น่าเข้านะครับก็คงจะเป็นเส้นลบ200นี่เหมือนกันครับเนื่องจากราคาเนี่ยหากมารอแถวๆนี้นะและเขาย่ำอยู่นะครับเอาอยู่นะไม่หลุดเส้นระยะลบ200เนี่ยมีโอกาสนะครับที่เขาจะกลับขึ้นไปเทสที่เส้นระยะลบ 160.8 ที่ราคา3บาท8สตางค์นะครับตรงนี้นะครับกรอบนี้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ 50% นะ ในกรอบนี้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้น 50% นะครับระหว่างเส้นระยะลบ200ไปเส้นระยะลบ 160.8 นะครับตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเอาอยู่เนี่ยที่เส้นระยะลบ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับมาเทสแล้วเอาอยู่นะครับที่เส้นระยะลบ 160.8 ที่ราคา3บาท8สตางค์เนี่ยแล้วถ้าเขาย่ำๆนะครับ แล้วไม่หลุดนะมีโอกาสนะครับเจอกันที่เส้นระยะตรงลบ 138.2 ที่ราคา3บาท40นะครับเป็นต้านถัดไป แต่ตอนนี้นะครับแนะนำมารอแถวๆนี้นะครับที่เส้นระยะลบ200ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ไม่ลงมานะแล้วเกิดว่าเขากลับขึ้นไปที่เส้นระยะลบ 160.8 นะครับที่ราคา3บาท8สตางค์ตรงนี้ ก็เป็นจุดที่น่าเข้าเก็บสะสมนะครับเนื่องจาก เขาเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะกลับขึ้นไปที่เส้นระยะตรง ลบ 138.2 นะครับที่ราคา3บาท40เพราะว่าในกรอบนี้มีโอกาสเกิดขึ้น 90% นะผมแนะนำนะครับตอนนี้รอดูก่อนนะครับรอดูก่อนว่าเขาจะเลือกทางไหนแต่แนวรับที่ดีนะครับก็คือตรงเส้นระยะลบ200ตรงนี้ที่ราคา2บาท56แต่ถ้าเขาไม่กลับ ลงมานะครับก็ อาจจะเป็นจุดนี้นะครับที่น่าเข้านะครับที่เส้นระยะลบ 160.8 ที่ราคา3บาท8สตางค์นะครับตรงนี้นะครับเป็น จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 2S นะสำหรับพี่ๆท่านไหนถ้ามีหุ้นตัวไหนนะครับอยากให้ทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะ ไปดูข้อมูลแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะครับ และเช่นเดิมครับในการวิเคราะห์หากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในส่วนของช่องนะครับยังไงขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ